ทรูเคียงคู่ชุมชนสู้โควิด ขอเสนอ ผ้าครามใจดี ผลิตภัณฑ์จากฝ้ายออร์แกนิกย้อมสีครามธรรมชาติ พิถีพิถันทุกขั้นตอนการผลิต ประกอบกับภูมิปัญญาท้องถิ่น ทำให้ผ้าครามของที่นี่สวยโดดเด่นไม่เป็นรองใคร สอบถามเพิ่มเติม 081-052-4718 ฝากร้านเพิ่มเติมได้ที่ ทรูเคียงคู่ชุมชนสู้โควิด ขอเสนอ ผลิตภัณฑ์จากน้องๆออทิสติก จังหวัดพิษณุโลก แผ่นล้างจานอเนกประสงค์ สินค้าทำมือ 100% วัตถุนำเข้าจากเกาหลี ไม่ก่อให้เกิดเชื้อรา ระบายน้ำได้ดี สีสันสวยงาม สอบถามเพิ่มเติมโทร 084-812-0747 ฝากร้านเพิ่มเติมได้ที่